แล้วเรื่องของการเลี้ยงลูกอาจารย์ก็มีมีลูกเหมือนกัน
มีครับ คนโตตอนนี้จบปริญญาตรีนะครับแล้วก็คนเล็กก็ยังเรียนมมห้ามหกนี่
อยู่ อ๋อ อ๋อ
นะครับ
อืม
โอ้เนี่ย
อืม
เนี่ยวัยวัยมห้ามหกหรือว่ากำลังเรียนปีหนึ่งปีสองปริญญาตรีอยู่เนี่ยนะคะแบบได้ยินได้ฟังคนบ่นเนี่ยกันเยอะมากเลย
อืม อืม
ว่า ไม่รู้จะสอนเขายังไงแล้วแบบเด็กสมัยนี้นี่คือสอนยากมากแล้วก็ติดเกมหรือไม่ก็ติดแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อาจารย์มีข้อแนะนำอะไรไหมคะ
ผมว่ามันขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เด็กคนนั้นมีพื้นฐานมายังไงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
การเลี้ยงดูเนี่ยเราสามารถดูแลได้อย่างเช่น อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือให้เด็กยอมรับความจริงอย่างเช่นเดินชนหกล้ม
อืม
แทนที่จะไปตีโต๊ะตีพื้น
ค่ะ
เรากลับมาดูที่อะไรเกิดขึ้น นะ แก้ปัญหาตรงนั้นก่อน
ค่ะ
แล้วก็สอนให้เขาระมัดระวัง
อืม
ให้เขายอมรับความผิดของตัวเองเหตุการณ์หนึ่งที่ผมว่าน่าจะทำให้ คุณพ่อคุณแม่ ในวันนี้เนี่ย นำไปใช้ได้คือ ถ้าเราย้อนนึกภาพไปวันที่เราไปส่งลูกที่โรงเรียนอนุบาลเป็นวันแรกๆลูกจะร้องมาก แล้วก็จะวิ่งเกาะแขนเกาะขาไม่ยอมให้พ่อแม่ไปทำงาน แล้วเราก็จะเห็นต่อไปว่าจะเกิดการหลอกล่อให้อยู่กับครูแล้วก็พ่อแม่ก็ทำตัวเป็นนินจา
อืม
นะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็รีบไปเลย
ค่ะ
อืม
ลองนึกภาพดู ว่าสมมุติว่ามีสามีภรรยาไปเที่ยวเกาะแห่งหนึ่ง ภรรยากำลังเฮ้ยนี่มันที่ไหนอ่ะมันเราไม่รู้จักเลยแล้วสามีก็หลอกล่อแล้วนินจาหายไปเลยปล่อย
อ่ะ
อืม
ภรรยาทิ้งไว้ที่เกาะนั้นน่ะ
ครับ
ความรู้สึกของเราจะเกิดอะไรขึ้นเด็กก็เหมือนกัน
อืม
นี่ที่ไหนเนี่ย
ครับ
แล้วให้มาเจอใครอ่ะ
อืม
แล้วพ่อแม่เราไปไหนอ่ะ แล้วทำไมทำกับเราอย่างนี้ล่ะ
อืม
อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าพ่อแม่เอาเฉพาะขอให้ฉันไปให้ได้ก่อน
อืม
แต่วันที่ผม เดินออกมาหรือว่าไปส่งลูกที่โรงเรียนอนุบาลครั้งแรกผมจะบอกเขาเลยว่า หนูต้องอยู่ที่นี่ พ่อต้องไปทำงาน พ่อจะมารับตอนเย็น
อืม
ต่อให้หนูร้องเท่าไหร่ก็ตามพ่อก็ต้องไปทำงานแล้วพ่อก็มารับตอนสี่โมงเย็นลูกผมวันนี้โตเขาบอกว่าวันนั้นเขายังจำได้ดีวัน
อืม
อืม
ที่พ่อบอกว่าพ่อจะกลับมารับตอนสี่โมงเย็นไม่ว่าลูกจะร้องเท่าไหร่ก็ตาม
อืม
จากวันนั้นเขาเชื่อมั่นในตัวพ่อว่าพ่อจะไม่มีวันทิ้งเขา เพราะฉะนั้นวันนี้เราพลาด
อืม
วันนี้พวกเราพลาด
ครับ
คือเราทำอย่างนี้จนกระทั่งวันหนึ่งถ้าหากลูกเกิดความทุกข์เราจะไม่ใช่คนแรกที่รู้
อืม
เพราะเขาไม่ไว้ใจเรา
อืม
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 เพราะพ่อหรือแม่ไม่ใช่คนที่เขาไว้ใจ
เพื่อนเขาจะไว้ใจเพื่อน
อืม
เขาจะไปไว้ใจเพื่อนแล้ววันนี้อันตรายมาก
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเจอเพื่อนดีก็แล้วไป
อา
แต่น้อยเหลือเกินวันนี้
อืม
<chuckles>
พวกที่จะพาไปทางอื่นมันเยอะ
ครับอืมครับ
ค่ะ
นี่ก็คือส่วนหนึ่ง
อืม
หรือว่าลูกสาวผมยื่นผลการสอบมาให้ผมก็มองหน้าเขานี่ตกสองวิชาเลยนะเขาก็นั่งไม่พูดอะไรเลยเพราะว่าทุกข์มาก แต่ผมกลับวางกระดาษลงก่อนแล้วถามว่าทุกข์ไหมเขาบอกว่าทุกข์ ผมเห็นแล้วเขาทุกข์ตั้งแต่วินาทีที่เขาได้รับกระดาษจากคุณครูแล้ว
อืมค่ะ
อืม
ทุกข์ตั้งแต่ที่โรงเรียนแล้วว่ากลับมาจะบอกพ่อแม่ว่ายังไง
อืม
ทุกข์ตั้งแต่นั่งรถโรงเรียนมาตลอดทางใจเหม่อลอยเหมือนท่านได้รับซองขาวจากเจ้านาย
อืม ค่ะ
อืมๆ
แล้วจะกลับไปบอก
ค่ะ
อืม
แฟนว่ายังไงครอบครัว
ครอบครัวอืม
อือ ๆ
ว่ายังไงท่านทุกข์มาตลอดใจท่านเหม่อลอยมาตลอดสิ่งที่เขาต้องการหรือสิ่งที่พวกเราต้องการคืออะไร
อืม กำลังใจเนาะ
ถูกต้อง
อืม
อืม
แต่เราเราให้อะไรกับลูก
อืม
ประเคนคำด่าใส่เข้าไปก่อนเลย
ค่ะ
อืม อืม
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่ลูกเนี่ย
อืม <laughs>
ในถึงบ้านเมื่อไหร่ใช่ไหมแต่นี่เปล่าผมก็เพียงแต่ดึงเข้ามากอดไม่ต้องพูดอะไรใช่ไหมไม่ต้องหนูรู้แล้ว
อะฮะ อืม อืม
เพียงแค่นี้เขาจะเริ่มรู้สึกว่า เรายังเป็นที่พึ่ง
อืม
ในวันที่เขามีความทุกข์
ครับ
แล้วเขาก็ค่อยๆปรับปรุงตัวขึ้นมา
เออ
คือการให้เสริมแรงหรือกำลังใจเนี่ย หนึ่งก็คือ reinforcement ถูกไหมครับคือ
อือฮึ
ค่ะ
การเสริมแรงทางบวก
ครับ
สองเพื่อให้ได้พฤติกรรมตามที่เราต้องการอีกอันหนึ่งก็อาจจะใช้ punishment คือการลงโทษ
อืม
ค่ะ
ครับ
ด้วยการดุด่าตีก็ว่าไป
อืม
ท่านจะเลือกวิธีไหนล่ะ
อืม
แต่มันก็ต้องดูตามสถานการณ์ด้วยถูกไหมครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าเราเลี้ยงลูกมาอย่างนี้เนี่ยให้เขาเข้าใจความจริงเนี่ย หรือแม้แต่อีกครั้งหนึ่ง ครูให้ มาขอเงินพ่อแม่ไปซื้อการฝีมือ สามสิบห้าบาทพอดีไม่มีก็ให้แบงค์ร้อยไปพอตกตอนเย็นถามว่าเงินทอนอยู่ไหน นั่งเงียบเลย
อืม
กินหมดแล้วใช่ไหมเงียบ
อืม อืม
<laughs> เอาไปเลี้ยงเพื่อนเปล่าเงียบ
ค่ะ
นะสไตล์เด็กอยู่แล้วรู้แล้วก็คือเอาไปเลี้ยงเพื่อนถูกไหมเอาไปกินซื้อหมดแล้วล่ะคือไม่มีเงินมาคืน
อืม ครับ ครับ ๆอา
อ่า
แล้ว
ฮะ
ต้องถูกลงโทษนะเพราะว่าเงินเนี่ยไม่ใช่ของหนู
เออ
แต่เป็นของพ่อ
เออ
หนูเอาเงินพ่อแล้วพ่อไม่ได้ให้ก็ตกลงกันเรื่องการทำโทษหนึ่งหักเงินค่าขนม กี่วันกี่วันก็ว่าไป
อืม
นะ
ครับ
สองทำการบ้านเสร็จแล้วต้องถูกกักบริเวณ ห้ามดูทีวีกี่วันกี่วันห้าวัน
ครับ
นะ
อืม
หลังจากผมบอกเขาเสร็จว่าเขาถูกลงโทษอะไรบ้างถามว่ารู้ใช่ไหมว่าผิด เขาบอกว่ารู้แล้ว
ครับ
จากนั้นเราก็คุยกันตามปกติเลย
อืม อืม
เฮฮาเหมือนกินข้าวกินกันตามปกติ
อือ ๆ
ค่ะค่ะ
แล้วพอถึงเวลาอ้าวถึงเวลาโดนกักบริเวณแล้ว
อ่า
ก็เดินจูงมือกันขึ้นไป
อืม
พอส่งถึงห้องก็กอดกันตามปกติส่งเข้าไปอย่าออกมานะโดนทำโทษอยู่นะ
อืม
อ่า
อ้อ
ค่ะ
จบ
เออ
อืม
ทำไมต้องโกรธด้วยอ่ะ
อ่า
อืมอืม
ผมไม่เข้าใจ
อืม
แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต
ครับ
วันนี้อะไรมันเกิดขึ้นใน
ครับ
บ้านในเมืองหรือว่าในที่ทำงาน
ครับ
เมื่อเราถูกเจ้านายเรียกไปดุ เรียกไปตำหนิทั้งทั้งที่เราผิด
ค่ะ
เราจะเถียงในใจตลอดเวลา
อืม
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 แล้วเราจะแสดงอาการไม่พอใจ
ครับ
ทั้งทั้งที่เราก็รู้ว่าเราผิด
ค่ะ
อืม
เพราะเราไม่เคยถูกสอนให้ยอมรับความจริงแต่ว่าเด็กยอมรับความจริง
ครับ
แล้วก็รู้ด้วยว่าเมื่อถูกทำโทษก็เป็นส่วนของการทำโทษแต่
อืม
อืม
ไม่มีการอาฆาตแค้นใดๆนี่
อ่า
อืม
คือสิ่งที่เขาจะถ่ายทอดสู่สังคม
อืมเหมือนเขาเคารพในกฎกติกา
อืม
ถูกต้องเขายอมรับ
อืม
ค่ะ
ว่าตรงนี้เขาผิดเขา
อืม
ค่ะ
อืม
ยอมรับผิด
อ่า
อืม
ลงโทษเข้ามาได้เลยเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ทันทีที่พอเขาทำตัวดีผมบอกว่าพ่อยกโทษให้เขา
อ่า
เออ
บอกไม่จำเป็น
เออ
เขาพร้อมจะรับโทษจนจบ
อื
อืม
นะ
ม
อืม
กักบริเวณก็กักไปเงินเดือนก็เงินรายอาทิตย์ก็หักไป
ครับ
ผมก็เลยถามว่าแล้วเอาเงินที่ไหนไปกินที่โรงเรียน
อืม
เขาบอกว่าเพื่อนที่หนูเอาเงินพ่อไปให้เขากินเขาก็
อืม
อืม
เริ่มกลับมาเลี้ยงหนู
ค่ะ
อืม
<laughs> เอายังดีได้เพื่อนดีหน่อย
<chuckles> เออ
อ่า
<laughs> รู้บุญคุณ
อาจจะเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังเนี่ยฉันน่ะโดนพ่อทำโทษนะกักบริเวณก็แล้วแล้วยังหักเงินฉันอีกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเลยเห็นใจ
เออ ๆ เออ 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 อืม
ก็เลยเห็นใจ
เออ ฮะ <chuckles>
ค่ะ อาจารย์คะเวลาใกล้หมดแล้วนะคะอยากให้อาจารย์คิดว่าหลักธรรมที่ควรปฏิบัติในชีวิตประจำวันสำหรับคนในปัจจุบันนี้ค่ะอาจารย์คะ
คือวันนี้เรา ต่างคนต่าง จะทำทุกอย่างให้ได้ดั่งใจ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามเราพยายามจะทำทุกอย่างให้ได้ดั่งใจ ใจของเราหรือว่าตัวของเราเนี่ยยังทำให้ตัวเราได้ดั่งใจแทบจะยังไม่ได้เลย แต่เรากลับบังคับให้ทุกคนที่เรารู้จัก ไม่ว่าจะสามีภรรยาลูกหรือคนในบ้าน ให้ได้ดั่งใจของเราให้ได้ดั่งกิเลสของเรา
อืม
เรายังตามใจกิเลสเราไม่ไหวเลยเหมือนกับที่เมื่อกี้คุณอ้ายพูดถึงเนี่ยว่า พ่อแม่พยายามจะประเคนให้ลูก ยิ่งถ้าคนที่เคยไม่มีแล้ววันนี้มี
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าวันตอนเล็กๆฉันไม่มีเพราะฉะนั้นฉันมีปัญญาวันนี้ฉันจะพยายามใส่เข้าไปให้ลูกฉันได้
อืม อืม
อย่างที่ฉันขาด
อืม
อืม
ท่านลืมไปแล้วว่าวันนั้นท่านลำบากท่านถึงมีวันนี้
อืม
อืม
ครับ
แต่ท่านกลับเอาวันนี้ไปยัดให้เด็กตั้งแต่เล็ก
เพื่อไปลำบากกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นเขาเสียคนแน่เขาลำบากวันหน้าแน่
<chuckles> เพื่อ
เพราะฉะนั้นเขาลำบากวันหน้าแน่นะ
เออ
ท่านบังคับให้ลูกเรียนเทควันโด
อืม
เรียนเปียโน
อืม
เด็กวัยนี้ต้องเรียนรู้ให้มาก เสร็จแล้วต้องไปเรียนพิเศษ
อืม
นะครับ
สามภาษา
สามภาษากำลังจะ
อืม
เอ อี ซีคืออัดกันเข้าไป
ค่ะ อัดเข้าไป
เออ
นะแต่เอาละ แต่ผมแค่จะถามว่า ท่านทำงานแปดโมงครึ่ง
อืม
เลิกห้าโมงเย็นนะคุณพ่อคุณแม่นะครับไปถึงเจ้านายก็เรียกไปสั่งงานนะครับอีกชั่วโมงผ่านมาเจ้านายเรียกมาอีกวันหนึ่งเจ้านายเรียกท่านไปสั่งงานเจ็ดชิ้นตกเย็นขณะที่กลับรถกำลังกลับบ้านเจ้านายโทรมาบอกว่านี่งานยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวช่วยไปพบคนนั้นอีกท่านจะเกิดความไม่พอใจพอถึงบ้านท่านเอนหลังลงแล้วก็อยากจะปิดโทรศัพท์ไม่เอาแล้วเจ้านงเจ้านายอะไร
อืม อืมอืม
ลูกท่านก็เหมือนกันแต่ท่านบอกว่าไง ไปทำการบ้าน อาบน้ำแล้วกินข้าวมากินข้าวแล้วเดี๋ยวรีบทำให้เสร็จนะ
อืม
อืม
เสร็จแล้วรีบไปนอน
อืมแม่เหนื่อยมากแล้ว
อืม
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 รู้ไหมว่าแม่เหนื่อยขนาดไหน
เออ
อืม <laughs>
อ๋อ
เออ
ฟังแล้ว กรรมจริงๆถ้าเกิดได้แล้วเป็นผู้ใหญ่ไปซะเลยสิ้นเรื่อง
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
เออเออเออ
มันจะได้ไม่ต้องเด็ก
เออ
นะ
เออ
เมื่อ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 เอ่อหลายปีมาแล้วผมอ่านบทความผมชอบคำคำหนึ่งเขาบอกว่าผู้ใหญ่ตอนเนี้ยเหมือนเป็นโจรที่ปล้นความเป็นเด็กมาจากเด็กอืม
อืม งั้นสรุปแล้วหลักธรรมที่ต้องมาใช้เพื่อให้เกิดความแบบเนี่ยค่ะสุขทั้งเอ่อเราทั้งเขา
อืม
ทั้งเจ้านายด้วยเราด้วยลูกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เปิดใจยอมรับความจริง
เปิดใจยอมรับความจริง
นะครับเริ่มจากสังคมในหน่วยเล็กๆคือครอบครัว
อืม ค่ะ
ครับ
นะถ้าครอบครัวมีความสุขเราจะแบ่งปันออกไปให้คนอื่นได้ออกไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ถ้าใครก็ตามที่ครอบครัวมีแต่ปัญหาเนี่ยออกไปที่ไหนก็ไปสร้างปัญหาต่อ
อืม
อืม
นะ
อืม
อืม
ค่ะ
เริ่มจากหน่วยเล็กๆก่อน
อืมอืม
นะ อ่าวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ยินดีครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับขอบพระคุณ
ครับยินดี
ค่ะ
ครับแค่ฟังแค่นี้ก็เพลินนะฟังอาจารย์อธิบายนะฮะอาจารย์มออาจารย์ที่เรียกว่าทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะสมมติถ้าไปเจอคนที่อะไรนะอธิบายยากๆเราก็ไม่อยากจะถามนะเพราะไม่รู้ว่าที่ถามมันตรงกับที่เขาสอนหรือเปล่า
ค่ะ เรื่องง่าย อื ม <laughs>
<laughs> จะว่าไม่รู้ก็กลัวว่าเอ๊ะนี่ไม่ค่อยมีปัญญา <laughs> ยอมรับ
ยอมรับ ไม่รู้ก็ยอมรับไม่รู้นับว่าฉลาดแล้ว
<laughs> ว่าฉลาดแล้วอ่ะนะครับ
<laughs> ค่ะเอาละค่ะวันนี้เราทั้งสามคนนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ